อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ วันนี้เจอกับ Aduenan Vtg อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็ พามาดูการใส่สติงเกอร์ รดน้ำทุเรียนนะครับ นี่นะครับ การใส่สติงเกอร์นี่ก็ เพื่อให้ รดน้ำได้สะดวกนะครับ ไม่ต้องยุ่งอยู่กับการรดน้ำนะครับ นี่นี่นะครับ เราเพิ่งใส่สติงเกอร์นะครับ นี่นะครับ เป็นที่ รดน้ำทุเรียนนะครับ นี่นะครับ ก็ค่าใช้จ่ายก็ ก็เยอะอยู่นะอยู่นะครับ เราก็จะใช้ท่อท่อน้ำ ท่อสี่หุนนะครับ นี่นะครับ เรากำลังรดน้ำด้วยสติงเกอร์นะครับ ทุ่นแรงนะครับ ช่วยประหยัดแรงงานนะครับ แต่วิธีนี้ก็เป็นการลงทุนนะครับ นี่นะครับ ปลูกทุเรียนเยอะๆก็ต้องมีแบบ ใส่สติงเกอร์นะครับ ช่วยรดน้ำทุเรียน จะได้ เจ้าของจะได้ไม่ค่อยเหนื่อยนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ สติงเกอร์ช่วยรดน้ำอัตโนมัติเลยครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ เริ่มเริ่ม เริ่มจะใส่สติงเกอร์นะครับ เพราะต้นมันใหญ่แล้วนะครับ ถ้าเราปลูกหลายๆต้นมันก็ กับการรดน้ำแล้วก็ เหนื่อยนะครับ รดเยอะๆนะครับ นี่นะครับ เราก็จะใช้หัวสติงเกอร์ใช้หัวแบบ หัวงูเห่านะครับ พ่นไปทางเดียวนะครับ ไม่ใช่หมุนนะครับ ถ้าหมุน เรากลัวว่าน้ำจะไปด้านหลัง เราก็เอาแบบ แบบ หัวงูเห่าดีกว่านะครับ ก็ประมาณ สิบห้า วันเราก็จะมาใส่ปุ๋ยนะครับ นี่ในในร่องอ้อยเราก็จะใส่สติงเกอร์เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับ พอมาดู การใช้สติงเกอร์นะครับ นี่